สาม สองหนึ่งไป ไปจ้า ลำเจ
เพื่อตะมานยังมา
ดันไปเรื่อยดันไป ไป
พอสวรรค์สาเงินหลายหลาย ไป
อ่า
เรือตะมาน
ของทีมงานชัยเจริญ นับเป็นบันต่อไป
เขาข้อเขาข้อ
มันม่วนบ่จังซั่นถือว่าล่ำบ่
บอบอ
เนียบ
ได้ล่ำบ่
มากมาก อ่ะเบิ่งกันนะครับ
ข้ออะไรถือล่ะ
ต่อปัญญาพระเครื่อง
เห็นยังสู่อยู่เห็นบ่น่ะข้อยังสู่อยู่
ต่อไฟเปิดเรียบร้อย
เออ
รุ่นลงแค่นั้นแม่นบ่ตาเนี่ย
บินได้สูง เลขใดละปัญญา
แมน ข้ออะไรถือเด้อ
ยี่สิบห้าสิบอ่ะ
อ่าติดตามต่อไป
สูสีกับเลขเด้อ ตอนนี้กำลังได้หาสิบห้าจากหันลงมาอีกสามร้อย
เออ เออ
กลับไปพี่น้องเบิ่งกันไปฮอดพื้นนะครับ
อ่า
โอ้คือเผาครับแต่ว่า
น่า
เบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไปท่าน
อันตรายนะ เรียบร้อยเลยไปเป็นร่อง
ไปเขายอดเหยียดนี่ม่วนเด้อ
อ่า
มันบ่เบียดดอก เบิ่งนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ